อ่ะเรากลับมาแมตช์ที่เฟนตอนคนเมื่อวานนะพี่เล่นการเล่นหมวด Endless ไปมีน้องหลายคนเลยแนะนำให้พี่เปลี่ยนตัวละครเออจากไอ้เจ้าไอ้คิงดิวแมนกับไอ้อ่าอย่างดีเจ้าลาเมงเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นตัวละครไอ้เจ้าเอออ่ามันชื่ออะไรวะมาเฟียไหมเนี่ยทุกคนตัวนี้คือไอ้เจ้าบอสมาเฟียตัวนี้คือมี spawner ตีเป็น boost ได้ทุกคนสามารถ boost ได้ spawner ได้ระยะวงไกลอืมแถม boost สามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะดีจัดเลยก็คือน้องเขาบอกว่าอ่าตัวละครที่ boost ในที่พี่เอ่อไอ้เจ้าลายเมลนี้คือมัน boost แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไงแถมอ่าที่พี่เอาไปเพราะว่ามันยังไงดีมันถึงจะมี boost ก็แต่ว่าไอ้ตัวละครเนี่ยมันสามารถรักษาได้แถมเออรักษาถี่ด้วยก็เลยเออพี่ก็เลยเอาไปแต่ว่าในน้องก็แนะนำมาพี่จะพยายามพี่จะเปลี่ยนแล้วกันแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เจ้าโดรนเหมือนเดิมทุกคนเพราะว่าตัวละครมันก็เออมันก็ดีเอาเรื่องอ่ะอ่าแป๊บนึงนะเอาเจ้าราเมงออกไปก่อนหนึ่งตัวแล้วก็เจ้าคิงดิวแมนเจ้าคิงดิวแมนคือมันสามารถ stun ได้ก็คือ stun ปุ๊บมันก็จะเป็นทองทุกคนสามารถ boost เออสอง damage ได้ไอ้เจ้าเออดิวไอ้ damage multiplier เนี่ยพี่นึกว่ามันจะยังไงดี boost ได้กับตัวอื่นไงคือมัน boost แค่เฉพาะตัวละครไอ้เฉพาะดิวแมนนะทุกคนก็เลยเออช่างของมันพี่ไม่เอาไปแล้วการต้นเกมอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะเอาตัวอะไรดีอะอ่ะ อาจจะได้มาหนึ่งตัวแล้วก็เออไอ้เจ้ามาเฟียอ่ะแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าให้พี่เอาตัวละครไอ้เจ้าคอกที่มันเป็นอ่ายังไงดีอินเฟกไหมอินเฟกฟิวเจอร์คิวเอ่อคาร์บาร่าแมนทุกคนคอกแมนคือตัวละครเนี่ยสามารถอ่ายังไงดีหยุดเวลาได้แถมนานกว่าไอ้เจ้าคอกไอ้นี่ทุกคนไอ้เจ้าไททันคอกแมนหยุดเวลาได้ประมาณสามสิบวินาทีอ่ะโคตรเยอะเลยเอาไปแทนเลยแล้วกันอ่ะฮะเอาออกมาเลยแล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ไอ้ตัวหนึ่งก็คือเออไอ้เจ้านี้ทุกคนไอ้เจ้า Skibidi Golden Toilet อืมตัวละครตัวนี้สามารถ stun ได้แถม stun ถี่ด้วยทุกคนตี splash แถมเป็น เอ โอ อี อุ้ยดีจัดเลยอ่ะ slow ได้อีกด้วยอืมพี่ว่าวันนี้หกสิบ wave อะร้อยหกสิบ wave ต้องมาแล้วอ่ะเอาเข้ามาแล้วครับพี่น้องแล้วก็ในสอง skill คือพี่จะเอาเหมือนเดิมไปแล้วกันนะ Emergency แล้วก็ตอนนี้ rank พี่ยังอยู่ rank ที่สิบเก้าอยู่อ่ะเอ้ยสิบแปดดิสิบเก้าคือเหมือนจะเพิ่มสองสล็อตเพิ่มไหมน่าใช่ทุกคนอันนี้เล่นกับเพื่อนลดเอ่อยังไงดีลดระยะเอ่อ ability เหรอมองไม่เห็นอะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันประมาณนี้ตัวละครพร้อมแล้วก็ rotate ไม่มีอ่ะไม่มีของจริงๆอยากจะ roll ให้ไอ้นี้มันเป็นระดับที่มันสูงกว่าเนี่ยมันอ่ามันมีระดับเลยนะเนี่ยทุกคนระดับ rare กูดาวอู้แล้วยี่ลดตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะโคตรดีมี mythic มี unique โอ้ unique โอ้ อยากได้อ่ะอู้ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์แม่ <laughs> อยากได้จังอืมอ่ะไปทุกคนลองเล่นดูในหมวยเลดวันนี้ต้องหนึ่งร้อยเออหกสิบ wave ถ้าเออถ้าไม่ถึงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละตอนนี้เอออันดับสุดท้ายคือเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดแม่เท่าเดิมปะหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วทุกคนโอ้โห ถือว่าอืมมีการแข่งขันสูงนะไม่ธรรมดาทุกคนอ่ะไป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 สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Principal เก้าเก้านะ และยังมีบริการจาก map อื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย และตอนนี้นะทางหมายทะเลเฟนกับเพชรเบอร์เก้านะมีระบบส่งแบบตู้จดหมายที่รวดเร็วทันใจถึงไอดีคุณภายใน หนึ่งถึงห้า นาทีเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอามาต้นเกม skip ก่อนแล้วก็ auto ยาวๆเลยแล้วก็วางไอ้ rabbit มาอืมตัวตังอ่ะ โอ้ยสองตัวอืมวางเพิ่มมาอีกหนึ่งต้นเกมเออปล่อยให้เข้าบ้านมาก่อนทุกคนเรายังพอเออยื้อได้เอาไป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 เข้าบ้านไปเดี๋ยววางไอ้เจ้า infect ก่อนแล้วกันต้นเกมอ่ะเอามากันก่อนแล้วก็อันนี้อัปเกรดมาสองร้อยอือฮึอัปเกรดมาสองร้อย สองร้อยต้นเกมอาจจะกันยากนึงแต่ว่ามันก็อาจจะคุ้มค่าแหละเพราะว่าเราตัวละครดีๆมาทุกคนอัปเกรดมาห้าร้อยและก็อีกห้าร้อย แปดร้อยอือฮึเดี๋ยวต้นเกมพี่ว่าวางเจ้ามาเฟียไปก่อนแล้วกันให้มันเออ spawner มาอัปเกรดมาแปดร้อยแล้วก็แปดร้อยอ่ะฮะโอ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะเริ่มเยอะเดี๋ยววางเพิ่มหน่อยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเฟียเลยแล้วกันน่าจะดีกว่า อ่ะมาเฟียต้นเกมอืมตี ศูนย์จุดห้า แจ๋วอัปเกรดมาพันหนึ่งสองพันแล้วก็อันนี้พันหนึ่งอัปเกรดเพิ่มมาอีกสองพันแล้วก็อันนี้หนึ่งพันแล้วก็สองพันโอเคตันแล้วระยะวงเออ boost อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะกว้างขนาดไหนอ่ะคือข้างก่อนที่พี่เล่นไปมันก็กว้างนะอาจจะกว้างหรอมั้งอ่ะเดี๋ยวเออต้นเกมไอเดี๋ยววางเออไอไอนี่มาก่อนแล้วกันเอาไปกันอ่ะประมาณตรงนี้อัปเกรดมา สองพัน ห้าพัน สองหมื่น อือฮึวางได้ยี่สิบสามตัวเดี๋ยวพี่แบ่งไปประมาณสักเออตัวละสี่แล้วกันเดี๋ยวค่อยจัดสรรแบ่งกันไปทุกคนส่วนตัวนี้เอาไว้หลังสุดน่าจะไม่เป็นไรอ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็อัปเกรดมาอ่าอ่ะเจ้า Skibidi เน้นวางขอบขอบดีกว่าอ่ะอัปเกรดมาสามร้อยสามพัน สี่พัน เก้าพัน สองหมื่นสอง โว้ยระยะวงแม่งไกลมากทุกคนไอตอนนั้นที่พี่เล่นไปในโหมดไอ speedrun อ่ะโอ้โหดีจัดเลยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเออ rainbow ไอ Clockman ใช่ไหมหรือว่า Clockwoman นี่แหละดีเหมือนกันเลยอ่ะแม่ อ่ะขายเงินสี่พันเดี๋ยวรออัปเกรดและตัวละครระยะวงดีจัดอะถ้าวางนี้ได้คือดีมากอะได้ทำไมมาถึงมีบอกว่าเสียดายอัปเกรดมาโอ้โหครบคุมว่ะโอเคเรื่องสวยจัดเลยเดี๋ยววางเออเส้นยาวๆทุกคนส่วนตรงนี้อาจจะวางไอตัวอื่นมั้งอาจจะวางตรงนี้แหละอาคารเงินในหมื่นหนึ่ง เอ เอฟ เค ยาวทุกคนถ้าพี่จะไม่ผิดเออประมาณ wave แปดสิบน่าจะพอถึงไหม skip wave ไปเรื่อยๆอัปเกรดมาสี่หมื่นอืมโอเคมีเกาะมีวง เอ แอล อี วง เอ แอล อี คือแม่งเล็กมากเลยเอาตรงๆแม่งแทบจะไม่มีประโยชน์เลย วางเพิ่มมาครับอ่าใกล้ๆกันหน่อยอ่ะประมาณนี้อัปเกรดมา สามพัน สี่พัน เก้าพัน อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าระยะวงมาเฟียมันอยู่เท่าไหร่ดิอ่ะเดี๋ยวขายนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยวางในหลังทุกคนอัปเกรดมาสองพันสองเร็วก็นี่สามหมื่นอือฮึอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันไปทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาต เอ เอฟ เค จนถึงเออจนไปถึง wave ที่สักแปดสิบแล้วกันแล้วก็ค่อยกลับกันมาอีกทีทุกคน ไป เอ้า wave แปดสิบสองและลืมดูอืมตอนนี้คือพี่วางตัวละครไอ้เจ้าเอ่อมาเฟียไปทั้งหมดสามตัวทุกคนแล้วก็ไอ้เจ้า golden ไอ้อะไรวะ golden Skibidi ไปทั้งหมดสี่ตัวอืมถือว่า easy นะ <laughs> ยัง skip wave ได้ต่อทุกคนประเด็นคือไอ้ไอ้เจ้ามาเฟียมันปล่อยไอ้ตัวเล็กๆมาเยอะมากอะแล้วประเด็นคือตัวละครมันก็โอ้โหเลือดห้าหมื่นเลยนะไม่ธรรมดาทุกคนอืมแถมบางตัวยังอัปเกรดไม่ตันแล้วมันก็เลือดมันยังไม่ถึงสามเอ่อสามหมื่นปะเลือดสูงสุดคือประมาณหน่วยสิบร้อยสามแสนทุกคนโอ้โหคือมันปล่อยโคตรถี่แล้วมันเยอะจัดเลยอ่ะสามแสนสามแสนโอ้โห damage เยอะกว่าไอ้นี่อีกเนี่ยอืมเดี๋ยวนั้นก็ยังพอๆกับแบ็คโฮอ่ะอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค กันต่อจนกว่าจะถึง wave ที่หนึ่งร้อยแล้วกันไป เอ เอฟ เค ยาวได้เลย อ่ะ wave เก้าสิบเก้าและใกล้ wave หนึ่งร้อยทุกคนตอนนี้มันอาจจะยังไม่มีปัญหาแต่ว่าปัญหาของเราจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบแม้ประมาณที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบทุกคนอาจจะมีปัญหาประมาณช่วงนั้นเพราะว่าตัวละครมันจะแบบยังไงดีเลือดก็เยอะแถมวิ่งก็เร็วแม่งเอ้ยอะอ่ะ wave ร้อยแล้วครับพี่น้องตอนนี้อัปเกรดก็น่าจะพอแบบเออตันอยู่อะอันนี้วางไปห้าตัวส่วนเจ้า Skibidi อันนี้พี่วางไปทั้งหมดหกตัวไม่รู้ว่าเออมันจะนี่หรือเปล่ามันจะดีหรือเปล่านะแล้วก็เจ้ามาเฟียคือพี่วางไปสามตัวแล้วควรจะวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวไหมมันจะได้แบบอืมเท่าเทียมกันอะไอ้เจ้าดีเจคือบางตัวมันเลือดประมาณสองร้อยล้านนะแม่งเลือดโคตรเยอะเลยอ่ะฮะอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค จนถึง wave ที่สามสิบเกือบสี่สิบแล้วกันดูสิว่าเราจะผ่านไหมไป เอ เอฟ เค ยาวทุกคน
Don't say we can't, oh, just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. 'Cause we both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end.
Wave หนึ่งร้อยสามสิบแปดทุกคนอืมใกล้ wave ร้อยสี่สิบแล้ว ประมาณเออประมาณ wave ร้อยสี่สิบคือมันจะมีตัวละครที่พี่ผ่านไม่ได้อยู่ตัวหนึ่งมั้งเพราะว่าครั้งก่อนคือพี่ไม่ได้เอาตัวละครพวกไอ้ไอ้นี่มาไงพวก golden อะไรพวกเนี้ยอาจจะผ่านยากอยู่เพราะเออครั้งก่อนคือเราต้องวางตัวละครแบบเออเอาไว้ล่อหนึ่งตัว ตัวอะไรวะจำจำชื่อไม่ได้ไอไอไอเจ้า Heartbroken ไหมที่มันเลือดเยอะๆประมาณไอ ห้าสิบล้าน ห้าล้านเนี่ยเออห้าสิบล้านเออ easy กันไปอ่าโอเค อันนี้น่าจะ easy ทุกคนโอ้โหตัวละครในเจ้าไอ้ golden Skibidi นี่คือดีมากเลย มันแข็งอะทุกคนเข้าใจไหมว่ามันแข็งอะอ่า stun แม่งโคตรดี แถมถี่ด้วยไงประเด็น แล้วตอนนี้คือพี่ได้ทำการขายเจ้ามาเฟียไปแล้วเออทั้งหมดสองตัวทุกคน พี่ว่าพี่วางไปแค่สองตัวก็น่าจะพอแล้วมั้ง boost damage สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่อตัวละครที่ออกมาคือเลือดประมาณสามแสน เยอะอยู่นะ ไม่ธรรมดา อ่ะ หยุดเวลาปุ๊บ ส่วนไอ้เจ้าอินเฟกไคคอกแมนนี่ก็ดีเหมือนกันทุกคน หยุดเวลาได้ easy จัดเลยอ่ะ แถมแม่งสามสิบวิอ่ะโคตรดี เออ จะบอกว่าหยุดเวลามันก็คงไม่ใช่ก็คือมันจะ freeze ทุกคน จะหยุดให้พวกเออ Skibidi คืออยู่นิ่งๆ ประมาณนี้ อ่า ส่วน Black Hole นี้น่าจะกลับไหมโอเค กลับปุ๊บ น่าจะตีทีนึงแตก โอเค น่าจะ easy แหละ wave นี้ เราเหลือประมาณสักสิบ wave อะโอเค ใกล้จะถึงสถิติเก่าแล้วละอ่านี้ตาย easy โอ้โหมันเจ็ดร้อยล้านนี่หว่าใช่ปะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเจ็ดร้อยล้าน โอ้อ่ะ skip wave เลย ตัวละครเจ็ดร้อยล้าน wave ร้อยสี่สิบโอ้โหแม่ง wave สองร้อยมันจะไม่สองสาม billion หรอวะ พี่ว่าคนที่ติด top board นี่นอนๆต้องมี ultimate ประมาณสองสามตัว ไม่งั้นไม่น่าจะติด top board หรอก อาจจะเออไม่งั้นก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ของเขาหรอมั้งที่เขาอาจจะเล่นกับเพื่อนอะอย่างเช่นมี ultimate ทั้งหมดสองตัวแต่ว่าให้เพื่อนให้เพื่อนเขาไปเล่นด้วยอะไรเงี้ย damage เออกับพวกเลือดอะไรพวกนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นอะเอ้ยรู้สึกเหมือนพี่เห็นตัวละครอะไรแปลกๆมันเดินเร็วๆ เจ้าแอสโต อะเฮ้ยตัวนี้มันมีเกาะนี่ใช่ไหมหยุดเวลาเลยละกัน ดีนะตัวละครในเจ้า Skibidi คือมันตีเป็น speed ไงโคตรดีเลย slow ด้วยใช่ไหมอืมโอเคตอนนี้เลือดเหลือครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค ไปเรื่อยแล้วกันดูดิว่าเราจะทำลายสถิติเก่าเราไหมสถิติเราเออสถิติเก่าเราก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสองมั้ย ถ้าจำไม่ผิดดูก่อนทุกคนอืม อ่ะไปทุกคน เอ เอฟ เค ยาวเลยดูซิว่าเราจะไปได้สักกี่ wave ไป
The sun's gonna rise again.
We both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's our say, if all's gonna mend.
อ่ะ wave หนึ่งร้อยห้าสองทุกคน อันนี้คือ wave ที่พี่เล่นได้สุดๆปะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ อืม ตรงนี้มี black hole หนึ่งอัน โอเค แล้วก็อันนี้มาเดินอุ้ยถึงนี่แล้วอ่ะ เดินมาไกลมากทุกคนนะ wave อ่าหนึ่งร้อยห้าสามถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือมันเหมือนมีตัวละครตัวหนึ่งที่มันวิ่งเร็วทุกคน แถมมันวิ่งเออผ่านไอไอไอลูกวงกลมนี่เลยอะไอ้ black hole อ่าฮะ ดูซิว่าเราจะผ่านไหมถ้าผ่านก็คือผ่านไม่ผ่านคือเออก็มาได้แค่นี้ทุกคนอันนี้เออเจ้าทาโก้โอ้โหเดี๋ยวเลือดสามร้อยล้านอืมนี่ตัวธรรมดาเนี่ยตัวธรรมดาเลือดสามร้อยล้านเอ้ยนี่นี่ใช่ไหมตัวนี้ไหมไม่ใช่ มันจะเหมือนเป็นตัวแมงมุมอ่ะทุกคน เจ้า spider อ่ะอันนี้นี่นี่ตัวเนี้ยเดี๋ยวไปนึงอ่าเดี๋ยวพี่รอกดกดเลยเนี่ยตัวเนี้ยไอ้เจ้า Astro Spider เลือดประมาณสองร้อยล้านแต่ว่ามันเดินเร็วทุกคนข้อเสียมากเลยตัวเนี้ยอ่าแต่ว่าครั้งนี้คือพี่มีไอไอ emergency ไง น่าจะพอถูกเลยถ่ายได้อยู่อ่าฮะ โอ้ยพี่แกก็เดินเร็วเกินบางทีมายันนี่แล้วอ่ะแต่ว่าเลือดลดไปค่อนข้างเยอะนะ ใช่ไหมไม่ใช่เลยลดเออแทบจะไม่ลดเลยทุกคน stun ก่อน stun ก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปอย่ารีบไปไหนโถอ่ามันมายันนี่แล้วทุกคน พี่ว่าเราอาจจะต้องใช้ไอ emergency จริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวนึงนะโอเคอ่ะวางนี่ละมายันถึงตรงนี้โอเคอ่ะเดินไปเดินไปเดินไปเดี๋ยวลองมันรวบมันถึงนี่ก่อนทุกคนเดี๋ยวพี่เออเดี๋ยวพี่กดเลยเอ้ยถ้าเรา time stop มันก็เอ้ยไม่น่าทันอ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะฟึบโอเคกลับไปจุดเริ่มต้นแล้วก็ลองมาเดินมาเกือบประมาณตรงแถวนี้แล้วค่อยกดโอเคอ่ะตันก่อนประมาณตรงนี้หยุดต้องผ่านนะอ่ะฮะเหลือร้อยล้านอุ้ยทำไมมันหนาจังเลยอ่ะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งร้อยสองเออโอ้ยเดี๋ยวสอง billion เหรอใช่ไหมพี่รู้สึกอย่างนั้นโอ้ยทันไหมเนี่ยนี่เราจะมาตายแค่ wave นี่เหรอเรื่องมันเยอะมากทุกคนอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวขายนี่ออกไปสักสองตัวแล้วก็เอามาวางไว้อ่ะวางเพิ่มโอเคเลือดเหลือโอ้ยังเหลือประมาณสี่ล้านอ่ะสี่ร้อยล้านไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหวอะทุกคนโอ้หยุดเวลาก็ไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยห้าสิบสอง wave อีกแหละพี่ว่าพี่ก็เปลี่ยนตัวละครก็ดีแล้วนะดีมากทุกคนรอบนี้แต่ว่ามันเออมันมันควรจะใช้ตัวอะไรดีวะอืมเลือดมันเยอะมากอ่ะอ่ะไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้กันต่อทุกคนไปไม่ขยับเลยอย่าอยู่อันดับเท่าเดิมอ่ะทุกคนทำไงดียังหนึ่งร้อยห้าสิบสองอยู่เลยอ่ะอันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ wave อันนี้เออเขาน่าจะเล่นด้วยกันนะมั้งพี่ดูจากทรงละใช่เวลาเท่ากันหมดเลยอืมเล่นด้วยกันทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะลองเอาตัวละครอื่นไปลองใช้ดูทุกคนอ่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวละครที่มันดีกว่านี้อือฮึอ่ะงั้นเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคนงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะสมมติไม่ได้ฮะ